สถิติการติดเชื้อ HIV ของประเทศไทย เชื้อ HIV ย่อมาจาก Human Immunodeficiency Virus เชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่ทำลายภูมิคุ้มกันของร่างกาย เมื่อเชื้อ HIV เข้าสู่ร่างกายแล้ว จะยึดจับและทำลายเม็ดเลือดขาวชนิด CD4 เป็นสาเหตุที่ทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่อง หากไม่ได้รับการรักษา อาการจะแย่ลงเรื่อยๆ จนเสียชีวิตได้ ระยะแรก ร่างกายอยู่ในภาวะเริ่มติดเชื้อ ไม่ค่อยแสดงอาการมาก ระยะที่ 2 มีตุ่มขึ้นตามร่างกาย มีเชื้อราในปาก เป็นงูสวัด ระยะที่ 3 เป็นโรคเอดส์ มีการติดเชื้อฉวยโอกาส เช่น เชื้อราขึ้นสมอง วัณโรค สถิติช่องทางการรับเชื้อและถ่ายทอดเชื้อ คู่นอนชั่วคราวและนอกสมรส 8% คู่ผลเลือดต่าง 20% เพศสัมพันธ์ระหว่างชายกับชาย 67% ใช้เข็มและกระบอกฉีดที่ไม่สะอาดร่วมกัน 4% เพศสัมพันธ์ซื้อขายบริการ 1% จากข้อมูล การติดเชื้อ HIV มีขึ้นในทุกจังหวัด จากแผนภาพ จังหวัดที่มีอัตราการติดเชื้อสูงจะมีสีแดง จังหวัดที่มีอัตราการติดเชื้อ HIV รายใหม่สูงที่สุดคือจังหวัดกรุงเทพมหานคร การคาดประมาณผู้ติดเชื้อ HIV ในปี 2566 ผู้ติดเชื้อที่ยังมีชีวิตอยู่ 580,000 คน ผู้ที่เสียชีวิตเนื่องจากโรคเอดส์ 12,000 คน กำลังรับยาต้านไวรัส 474,675 คน ผู้ติดเชื้อรายใหม่ 9,100 คน การคาดประมาณจำนวนผู้ติดเชื้อ HIV รายใหม่ โดยจำแนกเพศ โดยเพศชายจะมีจำนวนผู้ติดเชื้อมากกว่าเพศหญิง ในปี 2569 จะมีผู้ติดเชื้อ HIV มากขึ้น สถิติอายุที่มีการติดเชื้อ HIV ในปี 2566 50 ปีขึ้นไป 1% 15-19 ปี 13% 20-24 ปี 33% 0-14 ปี 1% และ 25 ปีถึง 49 ปี 52% การป้องกันการติดเชื้อ HIV ใช้ถุงยางอนามัยเวลามีเพศสัมพันธ์ ใช้ยาป้องกันเชื้อ HIV หลีกเลี่ยงพฤติกรรมทางเพศที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ เช่น การเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ การมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ หลีกเลี่ยงการใช้เข็มหรืออุปกรณ์ฉีดยาร่วมกับผู้อื่น สถานการณ์ตีตราของคนไทยที่มีทัศนคติเลือกปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อ HIV 27.9% เช่น การเหยียด การบูลลี่ ทั้งเจตนาและไม่เจตนา ค่าใช้จ่ายการดำเนินงานด้านเอดส์ของรัฐบาล การคุ้มครองและการบริการทางสังคม 6% การป้องกัน 15% การดูแลรักษา 75% การบริการจัดการและแผนงาน 1% อื่นๆ 3% รวมเป็นจำนวนเงิน 8,498 ล้านบาท World AIDS Day วันเอดส์หรือวัน HIV โลก องค์การอนามัยโลกกำหนดให้วันที่ 1 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันเอดส์โลก เพื่อรณรงค์สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันการติดเชื้อ HIV และโรคเอดส์ ยอมรับและเข้าใจผู้ติดเชื้อ HIV ทั่วโลก มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ในการสนับสนุนให้ชุมชน องค์กร และกลุ่มต่างๆ โดยเฉพาะเยาวชน โดยมีบทบาทสำคัญในการสร้างความตระหนักในการป้องกัน และเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อน ซึ่งจะนำไปสู่การยุติปัญหาการติดเชื้อ HIV หรือโรคเอดส์ได้นั่นเองค่ะ